สวัสดีค่ะ เรียนลายสือไทยกับคุณครูอิสริยาวันนี้นะคะ เราจะมาทายคำลายสือไทยกันเช่นเดิม ในวันนี้คุณครูได้นำคำที่เกี่ยวข้องกับในทางพระพุทธศาสนามาอีกเช่นเดิมนะคะ จะเป็นคำใดบ้าง เดี๋ยวเราลองไปทายกันเลยนะคะ จะเป็นคำด้านบนทั้ง3คำเลยค่ะ ใบ้ให้นะคะ จะอยู่ในช่วงของหลังออกพรรษา จะเป็นพิธีอยู่ในช่วงหนึ่งนะคะ ที่ทำเกี่ยวกับทางวัดต่างๆนั่นเองนะคะ ทั้ง3คำจะเกี่ยวข้องกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเฉลยนะคะ ว่าคำทั้ง3คำคือคำว่าอะไรบ้างนะคะ สำหรับคำแรกนะคะ อ่านว่า ทอดกฐินค่ะ คำที่สองนะคะ อ่านว่า พระสงฆ์ค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ อ่านว่า ผ้าไตรจีวรค่ะ อาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราดูตามคำของลายสือไทย แล้วดูเฉลยที่คุณครูได้เฉลยไปเมื่อสักครู่ คำจะตรงเลยนะคะสำหรับตัวลายสือไทยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ